สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบ้านริมคลองอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปเก็บผักหวานค่ะ เอามาใส่ในเรียงฟักทองของเรานะคะ อร่อยมากนะคะผักหวาน เดี๋ยวจะพาไปเก็บกันนะคะ ทางก็จะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินเข้ามานะคะ นี่คือหน้าบ้านที่มีดอกแคที่มันร่วงหมดแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เช็คทางนี้นะคะ แล้วก็นี่คือต้นมะนาวของเรานะคะ มะนาว เนี่ยมันเป็น มันเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะคะ เป็นกะเป็นอะไรไม่รู้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเก็บผักหวานกันค่ะ ผักหวานแม่ก็เพิ่งตัดยอดนะคะ นี่เลย เพิ่งตัดยอด นี่ เด็ดแต่ยอดไปเท่านั้นนะคะ ยอดผักหวาน นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงกอตะไคร้ก่อนนะคะ ตะกร้า แล้วก็จะมาเด็ด เสียงเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไอนะคะ ไอมาเป็นเดือนแล้วยังไม่หายเลย ไม่รู้เป็นอะไร ยอดอ่อนๆเต็มหมดเลยค่ะ นี่ยอดมีทั้งหมดสามต้นนะคะ แล้วก็ดูฝั่งนี้มีไหมเก็บอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะต้นนี้ลบอยู่ แล้วก็เอ้ามีสี่ต้นนะทุกคน เออ ไม่อัปเดตเลย นี่ค่ะ มีสี่ต้นแล้ว ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย เพราะแม่เพิ่งเล็มตัดไปนะคะ เอามาใส่ อืม เอามาใส่ในแดงฟักทองอร่อยมากนะคะ อันนี้ไม่ค่อย อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มียอดอ่อน ก็น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ หน่อย ได้มาหน่อยหนึ่ง อืม เดี๋ยวให้ดูดอกผักหวาน อันนี้เป็นดอกเขาไหมทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานหน้าบ้าน มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่กันค่ะ